โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาในเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยมีอัปเดตด่านใหม่เข้ามานะครับ เป็นด่านของ Chainbattle รอบใหม่เข้ามา แล้วก็อีเวนต์ใหม่ไม่มีนะครับ มีแค่โหมด Chainbattle เฉยๆเข้ามาแค่โหมดเดียวตอนนี้นะครับ ก็เป็นบอสของ Baby ซึ่งไอเวอร์ชันเนี้ยครับ ในรอบนี้นี่คือจะเป็นบอสตัวเดียวกันกับเซิร์ฟ Japan เลยก็คือ Baby ตัวนี้นะฮะ ซึ่งมันใช้ตัวละครใน cat ของพวกภาค จี ที อะครับ ถึงจะสามารถเอามาเล่นแบบทำคะแนนได้ตรงนี้ ก็จะให้ดูเป็นยังไงนะ เรามาลองดูของคนอื่นที่เขาเล่นบ้างดีกว่านะครับ ว่าเขาเล่นได้คะแนนสูงเนี่ยเขาจัดทีมยังไงบ้างนะฮะ ก็เป็น Baby การ์ดใหม่ของเกมเลยนะ น่าสนใจมาก ซึ่งมันจะใช้ตัวละครในสาม cat นี้นะครับ ที่จะได้คะแนนเพิ่มนะครับ ก็คือ จี ที Hero Giant Form แล้วก็ Dragonball Seeker สาม cat นี้นะครับ ก็จะมีออร่าสีฟ้าขึ้นอยู่นะ สีฟ้าสีแดงขึ้นมาให้อยู่ เห็นไหมพวกตัวละครจากภาค จี ที ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็สำหรับชาวบ้านเนี่ยเขาเล่นกันคะแนนขึ้นร้อยล้านเนี่ยเขาใช้ทีมประมาณนี้เลยนะ ประมาณนี้ ตัวละครสายโจมตีเนี่ยใช้เป็นพวกตัวละครของ แอล อาร์ โกคูปัง แล้วก็ทังนะ เป็น แอล อาร์ สามหน่อจากภาค จี ที นะครับ แล้วก็จะมี แอล อาร์ โกคูสี่ด้วย สามารถเอามายิงได้นะครับ คือตัวละครสาย Attacker เนี่ยมีอยู่สองตัวในการเล่นน่ะผมว่าก็คือ แอล อาร์ สามหน่อ แล้วก็ แอล อาร์ สี่ปีเนี่ยสามารถนำมายิงได้ แอดมินของเรานี่ทำคะแนนไปได้แล้วร้อยล้านเลยนะ ขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ อืม ก็เปิดมาโหมดเพิ่งเปิดมาไม่ถึงชั่วโมงนี่ก็เอาเป็นร้อยล้านกันง่ายๆเลยครับตรงนี้ รู้สึกว่ารอบนี้มันจะทำคะแนนขึ้นร้อยล้านได้ง่ายใช่ไหม คือดูทุกคนเขาทำได้แบบง่ายมากเลยอะนะ ก็หลักๆเนี่ยทีมของฝ่ายตัวดีนะ ใช้พวกทีมของโกคูนะครับ พวกโกคูจากภาค จี ที ทั้งหลายแหละ ก็ตั้งแต่ซูเปอร์ไซยะหนึ่งถึงซูเปอร์ไซยะสี่เลยนะครับ หลักๆคือเอาเป็นพวกโกคูมาให้หมด โกคูจากภาค จี ที เนี่ยต้องจัดเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็ส่วนของทีมตัวร้ายใช้เป็นของไอ้นั่นนะ ใช้เป็นของเบต้าบุกโลกนะครับ พวกเบต้าบุกโลกกับพวกฟรีเซอร์นะครับ เอาให้ดีก็คือแนะนำว่าหาเป็นทีมเบต้าล้วนดีกว่า พวกเบต้าบุกโลก เบต้าภาคไซยาซาก้าดีกว่านะครับ แต่จัดเป็นฟรีเซอร์ล้วนก็ได้นะ พวกฟรีเซอร์ก็ทำได้เหมือนกัน เพราะฟรีเซอร์นี่คืออยู่ใน cat ของ Dragonball Seeker ด้วยนะครับ อันนี้ผมจะลองเล่นดูแล้วกันว่าเป็นยังไง นี่คือผมสุ่มมาได้อย่างนี้นะครับ ใช้ตัวละครโจมตีเป็นโกคูสี่ปี แล้วก็ตัวเพื่อนเนี่ยเป็นทีมตัวดีก็คือเป็นพวกโกคูเห็นไหมโกคูซูเปอร์ไซยะสี่โกคูซูเปอร์ไซยะสองซูเปอร์ไซยะหนึ่งนะครับ แล้วก็แนะนำนะอย่าเอาโกคูผมดำมานะครับ อย่างเงี้ยมันมีโกคูผมดำติดมาอยู่ ซึ่งมันจะเสียลิงก์ใหม่เพราะว่ามันจะไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนนะครับ มันจะเป็นตัวละครคอยถ่วงคะแนนซะเปล่า เพราะว่าเป็นร่างผมดำเนี่ยลิงก์กับลิงก์สำคัญที่มันต้องทำงานมันไม่มีไง พวกลิงก์ซูเปอร์ไซย่าอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ก็เอาจริงคือแนะนำให้รีเพื่อนหาใหม่ดีกว่า แต่นี้ผมจะลองเล่นดูว่าเป็นยังไง ส่วนทีมตัวร้ายเนี่ยจะเป็นพวกเบต้าอย่างที่บอกไปนะครับ เบต้าบุกโลก แต่แบบเนี้ยถือว่ายังไม่ full นะ มันยังแบบ มันยังไม่ลงตัวเพราะว่าหนึ่งเลยคือตัวละครมันขัดกันเนี่ยอย่างทีมตัวร้ายก็มีสลักมาขัดให้อย่างเงี้ยมันไม่ดีเท่าไหร่นะพยายามหาแบบว่า สุ่มเพื่อนแบบเจอแบบเป็นครบเซตอะครบเบต้าครบเซตเลยจะดีมากๆนะครับอันนี้มีสลักมาคอยถ่วงคะแนนให้ก็ ไม่ค่อยโอเคแล้วก็ทีมตัวดีก็มีโกคูผมดำมาคอยถ่วงด้วยก็อันนี้ไม่ดีเท่าไหร่ก็เอาจริงนี่คือไม่ต้องรีบเล่นเหมือนผมก็ได้นะอันนี้คือผมเนี่ยอยากลองเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับเอาจริงคืออย่างเงี้ยคุณควรรอรีเพื่อนใหม่นะเพราะว่าโหมดนี่คือมันเปิดอยู่เจ็ดวันนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเล่นไปทุกวันทุกวันก็ได้แล้วเชื่อผมแล้วก็ตรงส่วนของ connector เนี่ยผมใช้เป็นโกคูสี่กับเบต้าร่างลิงยักษ์นะครับตรงนี้ connector นี่คือใช้เป็นโกคูสี่ดีสุดแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะโกคูสี่สีแดงเนี่ยโอเคเลยไม่โกคูสีแดงก็โกสี่สี่ปีแหละนะครับถ้าคุณใช้ แอล อาร์ สามหน่อเป็นตัวละครโจมตีเนี่ยคุณสามารถใช้โกสี่ปีมาเป็นตัวละครคอย connector ได้นะครับแต่เอาจริงผมว่า โกคูแดงน่าจะดีกว่านะครับตรงนี้ซึ่งก็จะลองดูแล้วกันนะครับผมคิดว่าผมน่าจะได้คะแนนประมาณ เท่าไหร่เดีย สักเก้าสิบล้านอะขั้นต่ำนะต้องถึงผมอยากจะเปลี่ยนตัวละครโจมตีเป็นไอ้สามหน่อเดี๋ยวบอกว่า เพราะโกคูสี่ปีนี่มันติดแค่แคทเดียวคือแคท จี ที Hero นะครับ แต่โกคูผมนี่คือมัน stat เอ ดี เค มันเยอะกว่า แอล อาร์ สามหน่อไง สามหน่อผมปลดแค่ไม่ได้ปลดทางเลยอะสามหน่อผมเท่าไหร่วะ สามหน่อมัน เอ ดี เค มันเท่าไหร่ตั้งต้นเนี่ย หมื่นแปดก็ไม่ห่างกันมากนะงั้นก็เอาสามหน่อตีแล้วกันนะสามหน่อไปโจมตีแล้วกันนะครับติดอยู่สองแคทก็โอเคนะครับมาลองดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือผมเล่นครั้งแรกเลยนะไม่เคยเล่นมาก่อนเลย แล้วก็คิดว่าไอ้ตรงกดตัวละครสามตัวในเกมเนี่ยแนะนำให้กดเป็นพวกตัวของโกคูนะของฝ่ายทีมตัวดีอะครับ ให้เป็นพวกโกคูแบบ ร่างคล้ายๆกันนะร่างสีล้วนก็ได้ร่างซูเปอร์ไซย่าล้วนก็ได้นะผมทองก็ผมทองล้วนไปเลย อย่ามาแบบผมดำผมทองผมสีไม่เอานะผมสีคืออะไรวะ เดี๋ยวก่อนลากขึ้นมาก่อนฮะ โอเคถือว่าลงตัวผมเจอโกคูสี่อยู่สามตัวนะครับงั้นก็หยิบมาเลยฮะ หยิบปั๊บปั๊บแบบนี้เลยนี่โกคูสี่ทั้งหมดสามตัวนี่ถือว่าเราสุ่มมาดีอยู่ ไม่รู้ว่าผมเลือกดีหรือเปล่านะ ไม่รู้ว่าระหว่างโกคูสี่กับพวกโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าผมทองเนี่ยอันไหนจะดีกว่ากัน น่าจะโอเคอยู่แหละ เนี่ยขึ้นหลักเก้าสิบล้านได้ใช่ไหมตรงนี้ นะมาดูกันนะฮะ สามหน่อติดอยู่สองแคทนะครับ โอเคร้อยล้านพอดีเป๊ะเลยฮะ อันนี้คือมันยังไปได้มากกว่านี้นะครับเอาจริงคือ อย่างที่เห็นนะคือทีมผมอ่ะมันยังไม่ full แบบครบเซตไงมันยังไม่ใช่เบต้าครบเซตแล้วก็ยังไม่ใช่โกคูแบบครบเซตนะครับ คือโกคูมันครบเซตคือแต่ว่ามันมีร่างผมดำมาคอยถ่วงอยู่ตรงนี้แต่ก็ขึ้นร้อยล้านได้ก็โอเคแล้ว นะครับ แต่ผมคิดว่ารอบนี้ Chainbattle น่าจะขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้องประมาณหลักร้อยกว่าล้านน่ะ ร้อยยี่สิบล้านไม่ก็ร้อยสิบล้าน เพราะว่ารอบนี้คือมันทำง่ายไง ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถขึ้นหลักร้อยล้านได้โอเคอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เออ ถ้าคุณจัดทีมดีๆมีเพื่อนดีๆมาคอยแบกให้ก็น่าจะสบายอยู่ และคือโหมดเนี่ยอย่ามองข้ามเรื่องของรางวัลนะครับ โหมดนี้คือมันถ้าคุณทำคะแนนได้สูงเนี่ย ของรางวัลตอบแทนนี่คือมันดีมากๆนะ คือมันโคตรดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวกดไลค์เพื่อนกันแล้วกัน เพื่อนแบกเรานะฮะ ก็คะแนนไปให้เลยนะครับ คนเดียวกันนั่นแหละ <laughs> นะ โอ้เห็นไหมขึ้น top สามเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ อันนี้ขนาดหนึ่งร้อยล้านนะ แสดงว่ารอบนี้คือตึงมือแน่นอนนะครับ รอบนี้คือทุกคนน่าจะทำขึ้นหลักร้อยล้านได้ง่ายเลย ดังนั้นคือพยายามรีเพื่อนหาเบต้ามันครบเซตนะ หาเพื่อนแบบดีๆให้มันเยอะๆเลยตรงนี้นะครับ พยายามรีหาไปเรื่อยๆ ก็นั่นแหละครับ อันนี้ก็คือการเล่นครั้งแรกของผมเลย ก็ถือว่า พอไปไหวอยู่นะครับ สรุปก็คือใช้ทีมเป็นพวกโกคูนะครับ พวกโกคูร่างซูเปอร์ไซย่าเนี่ยนะ ผมว่าน่าจะดีกว่าร่างสี่นะตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวละครลิงก์ของทีมฝ่ายตัวดีเนี่ยเป็นพวกโกคูสี่นะครับ ไม่ก็โกคูซูเปอร์ไซย่าก็ได้นะ คือไอทีมโกคูเนี่ย มันจัดได้แบบ ไปทางโกคูสีก็ได้โกคูร่างผมทองก็ได้ไง อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าทีมที่คุณสุ่มมาเนี่ย มันในไม่ทางสายร่างผมไหนมากกว่า สีทองเยอะกว่าหรือเปล่า ไม่ใช่สีทอง ผมทองเยอะกว่าหรือเปล่า สมมุติถ้าแบบมีผมทองแบบประมาณห้าตัวในทีมเนี่ย คุณเอาตัวลิงก์เป็นพวกผมทองเลยครับ น่าจะโอเคกว่า ตรงนี้ผมเชื่อนะ เออ แล้วก็ทีมตัวร้ายเป็นทีมเบต้าบุกโลกจะดีสุดนะครับ ไม่ก็ฟรีเซอร์ก็ได้ แต่แนะนำเหมือนเดิมเป็นเบต้าดีกว่านะครับ อืม ส่วนตัวลิงก์ก็เป็นเบต้าร่างลิงยักษ์ชี้นิ้วนะครับ ตรงนั้น ส่วนตัวละครสายโจมตีเป็นพวก แอล อาร์ สามเกอร์นะครับ แอล อาร์ ปังทั้ง แล้วก็โกคูภาค จี ที แล้วก็เป็น แอล อาร์ โกคูสี่ปีก็ได้ตรงนี้นะครับ อยู่สองตัวนะ เออ นั่นแหละ ประมาณนี้ครับ เราไปเปิดนั่นดีกว่าครับ ไปสุ่ม Secret Treasure Chest ดีกว่า จะได้ skill orb อะไร ดีๆกลับไม้กลับมือมาหรือเปล่านะครับ สุ่มแม่งสิบใบนี่แหละ สิบใบสามครั้งนะฮะ อาจจะปะฮึด โอ้ โอเคนะ เราได้เบิ้ลมาฮะ เบิ้ลเวลสามด้วยครับ แล้วก็ Super Attack Boost อีก เวลสามก็โอเค อันนี้ผมเอาใช้ได้ เอาจริงผมอยากได้พวกแบบ skill orb ของ Silver เป็นสีมากกว่า นี่ไง พูดถึงก็เจอเลยครับ เบิ้ลเวลสามให้กับสีม่วง ช่อง Silver อันนี้ผมชอบมากเลย เพราะว่าอันนี้มันสามารถใส่ตัวละครแบบ ที่ไม่ได้ปลดเส้นทางได้อะพวกแบบตัวละคร ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสามารถใส่ได้เลยไง และมันดีมากๆนะครับ ก็นี้ผมขอเอาแล้วกัน ดีดีดี นะ มา สุดท้ายแล้วครับ อยากได้เป็นคีอ่ะคีสีแดงอะไรก็ได้อ่ะ เบิ้ลโอ้ไม่ดีเท่าไหร่ <laughs> เบิ้ลสีเขียวแต่เป็นช่อง silver นะช่อง silver นี่คือควรจะหาเป็นพวกเลเวลสี่อ่ะพวกเวลสามเวลสี่ขึ้นไปจะดีกว่าอันนี้เป็นเวลสองไงซึ่งเวลสองนี่คือช่องบอลก็ได้นะช่องไอช่องน้ำตาลก็มีเวลสองเหมือนกันนั้นคืออาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่แต่ก็รับมาก็ดีครับโอเคหมดแหละ งั้นก็โอเคละกันคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub ไว้แล้วกันนะครับถ้ามีอะไรอยากสอบถามก็สามารถ สอบถามมาได้เสมอเลยนะครับจะคอยตอบให้เสมอนะครับก็โอเคคลิปนี้ไปเลยครับบ๊ายบายครับผม